ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกทุกคนเลย เทปนี้ก็เป็นเทปแรกนะครับสำหรับผมแอดมิน jackky นะครับ ที่จะมานำเสนอข้อมูลในนามเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ ในนามช่องช่อง YouTube ที่เพิ่งจะเปิดใหม่นะฮะนั่นก็คือช่อง วิเคราะห์ เกมลูกหนัง by jackky นะฮะ ก็คือผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอล แล้วก็อยากจะมานำเสนอแง่มุมในการวิเคราะห์เกมการแข่งขันต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันของทีมที่ผมเชียร์ก็คือลิเวอร์พูลนะฮะหรือว่าทีมต่างๆในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะอาร์เซนอลเชลซี หรือแม้กระทั่งเลสเตอร์เอเวอร์ตันนะครับ นี่เราก็จะมานำเสนอ ให้กับท่านผู้ชมที่ติดตามเราในครั้งนี้นะฮะได้รู้จักเกี่ยวกับการวิเคราะห์เจาะลึกเกมรวมไปถึงวิเคราะห์ นักเตะหรือว่าประเด็นสำคัญสำคัญในแต่ละครั้งซึ่งเราจะ มานำเสนอผ่านช่อง วิเคราะห์บอลวิเคราะห์เกมลูกหนัง by jackky นะฮะ ผมก็เป็น มือใหม่นะครับ <laughs> ก็เพิ่งเริ่มเป็นครั้งแรกก็ได้รับคำแนะนำจากแอดมินแมงโชนะฮะจาก ช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลซึ่งถ้าใครเป็นแฟนคลับ ที่ช่องนั้นก็จะ พอจำผมได้เนาะผมก็จะเข้าเอ่อเข้าไปช่วยในช่วงไลฟ์สดเกี่ยวกับการแข่งขันของลิเวอร์พูลหรือว่า เกี่ยวกับการพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันของลิเวอร์พูลแล้วก็ข่าวประเด็นต่างๆนะครับถ้าส่วนใหญ่ก็ แอดมินเมงโชก็ชวนผมไปหรือว่าเชิญไปร่วมออกรายการ ก็ทำให้ผม ได้อาจจะมีแฟนคลับเริ่มรู้จัก ไม่มากก็น้อย แต่ว่าเราก็อย่างน้อยเราก็ยังมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อน ให้กับช่องที่เกี่ยวกับฟุตบอล หรือว่า ความสนุกต่างๆ ให้กับแฟนคลับได้ติดตามนะครับ ส่วนวันนี้ครับก็จะเป็นการแนะนำตัวซะส่วนใหญ่เพราะว่าเป็นเทปแรกของของผมเองก็คือ jackky นะฮะ ซึ่งวันก่อนเราก็ได้ไป ไลฟ์สดในส่วนของ เกี่ยวกับการรีวิวการแข่งขันระหว่าง ท็อตแฮมฮอตสเปอร์เปิดบ้านพบลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนตัวผมก็ได้ไป วิเคราะห์เจาะลึกเกม แล้วก็ วิเคราะห์ประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับทีมหงแดงลิเวอร์พูลในรายการในช่องของชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลของแอดมินเมงโชนะฮะ ซึ่งวันนี้ครับตัวผมเองก็ส่วนส่วนตัวก็คืออ่าเป็นคนที่ชอบลิเวอร์พูลแต่ก็ชอบฟุตบอลทีมอื่นด้วยนะครับแล้วก็จะมานำเสนอแง่มุมต่างๆ ทั้งการวิเคราะห์เกมการแข่งขัน รวมไปถึงผลการแข่งขันต่างๆ ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับฟุตบอลลีกอาจจะเป็นลีกอังกฤษลีก บางครั้งก็อาจจะไปอิตาลีสเปนหรือว่าเยอรมันอย่างเงี้ย รวมไปถึงฟุตบอลไทยนะฮะ ผมก็จะมีแง่มุมต่างๆในส่วนของการวิเคราะห์ซึ่งผมเองก็เป็นอดีตนักฟุตบอลอ่ะนักฟุตบอล อดีตนักฟุตบอลเก่าของทีมก็ระดับจังหวัดหรือว่าระดับลีกอาชีพระดับล่างนะฮะ ก็เคยเล่นมาก็จะมีแง่มุมเกี่ยวกับนักฟุตบอลในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งซึ่งหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยสัมผัสตรงนี้อาจจะได้ดูจากรายการหลักๆอย่างเช่นรายการใหญ่ของสยามกีฬาหรือว่าการถ่ายทอดสดเกี่ยวกับฟุตบอลที่มีนักวิเคราะห์ แต่วิเคราะห์เกมการแข่งขันซึ่งเป็นโค้ชอ่าประมาณนั้นส่วนตัวผมก็จะช่วยในการ วิเคราะห์ เจาะลึกเกมต่างๆหรือว่าระหว่างแข่งขันหลังแข่งขันนะครับมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง วิเคราะห์เกมลูกหนัง by jackky นะฮะได้ชมกัน ซึ่งก็จะนำเสนอในเร็วๆนี้ฮะเทปนี้เป็นเทปแรกก็คือขอแนะนำตัวก่อนก็คือ ไม่อยากให้เป็น ทางการมากนะครับ ก็ ขอความอนุเคราะห์แล้วก็ความร่วมมือจากแฟนคลับที่อาจจะมาจากช่องของชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลก่อนนะครับเพราะว่าผมจะไปไลฟ์ที่นั่นในวัน วันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดก็คือ preview ก่อนเกมแล้วก็ไลฟ์สดระหว่างแข่งขันแล้วก็หลังเกมการแข่งขันในแมตช์ที่ลิเวอร์พูลออกไปเยือน ทีมเวสต์แฮมนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ยี่สิบเอ็ด ก็ส่วนตัวผมเองนะก็เป็นคนเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะฮะชื่นชอบในกีฬาฟุตบอลมันตั้งแต่เด็กๆก็คลุกคลีมาตลอดตั้งแต่การเล่นฟุตบอลระดับประถม มัธยมอุดมศึกษาระดับจังหวัดเยาวชนจังหวัดระดับลีกอาชีพระดับล่างนะครับก็คือ Thailand Amateur League รวมถึง Thailand Regional League หรือว่าลีกภูมิภาคในนามทีมอุบลไทเกอร์ เอฟ ซี แล้วก็อุบลราชธานี เอฟ ซี นะฮะก็ก็เคยเล่นมาส่วนปัจจุบันตัวผมเองก็ ยังไม่ออกจากวงการฟุตบอลก็คือยังคลุกคลีอยู่ก็คือ ได้ทำทีมสโมสรฟุตบอลเล็กๆขึ้นมาในระดับ Amateur League นะฮะก็คือทีม อุบลโรเวอร์ เอฟ ซี หรือว่าดอกบัวเพิงฉายาของเรานะฮะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการเตรียมทีมซึ่ง อาจจะยังไม่ใช่ระดับอาชีพนะฮะแต่ว่า อย่างน้อยครับอนาคตถ้ามีโอกาสได้ขึ้นสู่ลีกอาชีพก็จะทำให้เป็นที่รู้จักของ ของชาวไทยหรือว่าชาวจังหวัดอุบลราชธานีมากขึ้นนะครับ ส่วน เกี่ยวกับตัวผมมาทำช่องนี้เนี่ยผมได้รับรับแรงบันดาลใจจากแอดมินเมงโชก็คือ เป็นการทำเกี่ยวกับการพูดคุยเกี่ยวกับฟุตบอลคือสิ่งที่เราชอบเวลาเราพูดคุย เกี่ยวกับฟุตบอลเนี่ยทุกคนมามามาเป็นเหมือนแบบพูดภาษาเดียวกันแล้วมันทำให้เราเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ต้องพูดภาษาอื่นเลยฟุตบอลเนี่ย แต่ว่าอาจจะมีแตกต่างกันหน่อยก็คือทีมที่ชอบนะครับซึ่งแต่ละทีมเนี่ย ชอบไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นตัวผมนี่ชอบลิเวอร์พูลบางคนแฟนคลับแมนยูเงี้ยคุยแลกเปลี่ยนทัศนคติกันได้แต่ไม่ถึงขนาด ทะเลาะกันนะครับ ก็เอ่อไม่มีอะไรมากก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยติดตาม ข่าวสารหรือว่าการวิเคราะห์เกมอยากได้วิเคราะห์เกมแบบไหนซึ่งช่วงแรกผมอาจจะเป็นการ อัดวิดีโอลงก่อนในการโหลดในช่อง YouTube นี้ก็รบกวนแฟนคลับหรือว่าคนที่เพิ่งรู้จักผมนะครับกด Subscribe ติดกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะฮะถ้าครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามผมก็จะสามารถสตรีมหรือว่าไลฟ์สดให้ทุกท่านได้แสดงความคิดเห็นได้ซึ่งตัวนั้นเราก็ จะว่ากันอีกทีนึง แต่คิดว่าคงคงมีโอกาสได้นะครับถ้าว่าเพราะอย่างน้อยก็มีแฟนคลับจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลที่จะช่วยดึงนะฮะ ก็อ่ะในเมื่อเข้ามาสู่เรื่องของฟุตบอลแล้วก็ขอพูดเกี่ยวกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนที่ผ่านมาหน่อยนิดหนึ่ง ข่าวของลิเวอร์พูลมาแรงเลยก็คือลิเวอร์พูลเนี่ย สามารถ ลบอาถรรพ์หรือว่า พลิกวิกฤตจากห้านัดไม่เคยชนะใครนะฮะเมื่อคืนบุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็เอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งจาก การยิงของโรเบโตฟิมิโน่ฮะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็ปิดกล่องด้วยซาดิโอมาเน่นะฮะเป็นสามประตูต่อหนึ่งส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้จาก เอ่อน่าจะเป็นฮอยเบิร์กนะฮะฮอยเบิร์กยิงไกลเมื่อคืนเนี่ยสวยนะฮะแต่ว่าก็ไม่ทันนะลิเวอร์พูลก็บุกมาเก็บสามแต้มสำคัญนะกลับไปอยู่โซนลุ้นแชมป์ อีกครั้งแต่ ก็ยังแต้มยังห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะอยู่สี่คะแนนแต่แข่งมากกว่าอีกหนึ่งนัดนั่นคือ choice ที่เจอร์เก้นคล็อปจะต้องแก้นะฮะห้ามพลาดต่อจากนี้ไปลิเวอร์พูลจะพลาดไม่ได้นะอีกสามนัดต่อจากนี้คือทั้งการไปเยือนเวสต์แฮมนะฮะเล่นในบ้านเจอ ไบรตันแล้วก็ ปิดท้ายด้วยไปเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าสามนัดนี้ลิเวอร์พูลชนะรวดได้นะฮะช่องว่างระหว่างคะแนนมันจะลดลงมาทำให้โอกาสกลับมาลุ้นแชมป์นี่ ก็จะพอมีแต่ว่าถ้าสามนัดนี้ลิเวอร์พูล ไม่สามารถเอาชนะได้อีกนะครับ หรือหนึ่งนัดไม่ชนะได้หรือว่าแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็คือปิดกล่องเลยเรือใบสีฟ้าน่าจะ แล่นฉิวเข้าเส้นชัยในฤดูกาลนี้ของถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับส่วนทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่คงเส้นคงวาเนื่องจากว่า วันก่อนก็โดนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกมา สอยคาบ้านนะครับหนึ่งประตูต่ออ่าสองประตูต่อหนึ่งก็เป็นสิ่งที่พลิกความคาดหมายนะครับช่วงหลังๆเนี่ย ทั้ง ลิเวอร์พูลและแมนยูก็ แมนยูเนี่ยมาดีลิเวอร์พูลแกว่งแต่ตอนนี้คือสลับกันละ เอาละครับเรามา พูดถึงเรื่องเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับค่ำคืนที่ผ่านมา หลังจากลิเวอร์พูลเอาชนะได้เนี่ย มีประเด็นหลัก สองอย่างก็คืออ่ะสาม สามข้อแล้วกัน ข้อหนึ่งข้อแรกก็คือ เกมรุกลิเวอร์พูลกลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็ทำประตูได้ สองประตูจากแนวรุกแล้วก็อีกหนึ่งประตูจากแบ็คขวา ซึ่งมีอีกหนึ่งประตูจากโมฮัมเหม็ดซาร่าซึ่งล้ำหน้านะฮะไม่งั้นยิงครบสามคน หมายความว่าเกมรุกลิเวอร์พูลเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้เปลี่ยนไปหรือว่าลดน้อยถอยลงนะในช่วงที่ผ่านมาเพียงแต่ว่ามันผลิตสกอร์ไม่ได้ บวกกับกองหลังที่ไม่เพียบพร้อมเนื่องจากตัวผู้เล่น เราไม่มีผู้เล่นหลักๆหลายคนนะฮะทั้งวิกิลฟานไดโจโกเมสนะครับแล้วก็ล่าสุดฟาบินโญเจ็บและเมื่อคืนที่ผ่านมาครับล่าสุดเลยเชอร์มาติปฮะเจ็บไปอีกหนึ่งคนนะฮะทำให้เซนเตอร์อาชีพของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีแล้วในตอนนี้ในชุดใหญ่นะ นัดหน้าเนี่ย ผมมองไว้แล้วว่าลิเวอร์พูลน่าจะใช้จอร์แดนแฮนเดอร์สันอีกครั้งหนึ่งเหมือนเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา น่าจะได้โอกาสยิงคู่กับแนทฟิลลิปนะแนทฟิลลิป นี่แหละครับคือคือข้อ ข้อที่ลิเวอร์พูลอะยังแก้ไม่ได้นะครับเนื่องจากไม่ซื้อกองหลังสักคนเดียว น่าจะไม่ซื้อแหละดูแล้ว ส่วนแดนกลางฮะแดนกลางเมื่อคืนนะฮะใช้ จิจี้เวเนดุมนะฮะ เจมิเนอร์แล้วก็ ดิโก้คันทาร่านะครับเล่นสามประสานในแดนกลาง ซึ่งหลายๆคนก็พยายามวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับ ดิโก้คันทาร่าว่าช้า หรือว่าเล่นทำให้จังหวะของลิเวอร์พูลช้าลงไปเกมไม่เหมาะอย่างเงี้ยส่วนตัวผมก็ได้วิเคราะห์วิจารณ์ไปแล้วในช่องของชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลว่า เอ่อเตียโก้เนี่ยต้องใช้เวลานะเวลานิดนึงเพราะว่าเขาเป็นนักเตะ สไตล์ Spanish คลาสสิกหน่อยก็คือแบบเอ่อเป็นมิดฟิลด์ ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรมิดฟิลด์ที่มีพรสวรรค์สูงเกมระดับสูงเนี่ยเขาจะนิ่งพอสมควร ซึ่งเขามาถูกช่วงที่ลิเวอร์พูลขาลงนะในช่วงที่ยิงไม่ได้แล้วกองหลังเจ็บ ในฟอร์มส่วนตัวของเตียโก้คาทาร่าเนี่ยถ้ามองกันเต็มนี่คือ มองดีๆเนี่ย เขาเป็นกำลังหลักของทีมนะฮะแต่ผลมันมันไม่เป็นใจก็เลยทำให้หลายๆฝ่ายออกมาโจมตีเตียโก้คาทาร่าส่วนตัวเอมินเองเนี่ยมองว่าเตียโก้เนี่ยจะเป็น ตัวสำคัญในเกมรุกหรือว่าเกมสมดุลในแดนกลางของลิเวอร์พูลเมื่อวานถ้า ใครได้ดูถ่ายทอดสดนะฮะ คู่กลางเนี่ย จะเป็นจิจี้เวเนดุมแล้วก็เจมิเนอร์จะคอยสกรีนบอลด้านหลังเตียโก้คันทาร่าทำให้เตียโก้คันทาร่าเนี่ยมี โอกาสหรือว่ามีเวลาในการเล่นเกมรุกมากขึ้น แล้วก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมเก็บสามแต้มได้นะฮะต้องดูจุดนี้ก่อนว่าถ้าแนวรับลิเวอร์พูลกลับมาครบ ฟาบินโญ่สามารถกลับไปเล่นในตำแหน่งเดิมได้จอร์แดนแฮนเดอร์สัน หรือแม้กระทั่งเคอร์ติสโจน นาบีเกต้าเงี้ยกลับมาแล้วมี จิโก้คันทาร่าเนี่ย เจอร์เก้นคล็อปสามารถเลือกใช้ สี่ห้า คนลงเล่นในแดนกลางได้เลยนะฮะ นั่นแหละคือลิเวอร์พูลจะกลับมาในตอนนั้น ก็ประเด็นต่างๆก็ได้ยุติข้อยุติลงเมื่อวาน แต่ที่น่าสนใจก็คือ มีเจ็บเพิ่มนั่นก็คือโจเอลมาติฟนะฮะหลังจากฟาบินโญ่เมื่อวานก็ไม่มีชื่อ มาเมื่อคืนโจเอลมาติฟเล่นได้สี่สิบห้านาทีต้องเปลี่ยนแนทฟิลิปลงมา ถามว่าแนทฟิลิปลงมาแล้วช่วยได้ไหมเนี่ย ก็ถือว่าเมื่อวานทำผลงานได้ดีนะฮะ ดีกว่ารีดวิลเลียม ซึ่งตัวแอดมินก็มองแล้วว่าในแมตช์ต่อไปเนี่ย เจอร์เก้นคล็อปน่าจะใช้แนทฟิลิปคู่กับจอร์แดนแฮนเดอร์สันในกรณีที่ ฟาบินโยและ เชอร์มาติฟหายเจ็บไม่ทันเกมการแข่งขันที่จะไปเยือนเวสต์แฮมสุดสัปดาห์นี้นะฮะ ซึ่งคู่นี้ถ้ามองดูแล้วว่าสามารถเล่นได้ไหม ได้เพราะว่าแมตช์นี้เขาได้ลองกันแล้ว แล้วก็จอร์แดนแฮนเดอร์สันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเขา เขามีประสบการณ์ในการยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟมาหลายแมตช์แล้วก็ทำผลงานได้ดีนะแล้วก็ได้แนทฟิลิปมาคู่ขาก็ ก็ถือว่ายังพอมีโอกาสเอาตัวรอดได้นะฮะเพราะว่าลิเวอร์พูลเจอทีมระดับกลางอย่างเช่นเวสต์แฮม ส่วนแบ็กซ้ายขวาเนี่ยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ ดีนะเมื่อคืนหลายๆนัดก็ดีแต่ว่าเขาเปิดบอลไม่เข้าเป้าเมื่อคืนเนี่ย ยิงได้หนึ่งประตูแล้วก็หนึ่งแอสซิสต์ ซึ่งถือว่าเทรนต์น่าจะได้ความมั่นใจกลับมานะครับในฝั่งขวาส่วนฝั่งซ้ายครับ ล็อบโบฮะ ก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีนะเพราะว่าเติมเกมรุกได้ เหมือนเดิมเหมือนเหมือนทุกที่เขาเคยทำมาแต่เพียงแต่ว่าขาดความมั่นใจใน ในการเข้าทำจังหวะสุดท้ายก็คือการครอสบอลการตัดสินใจว่าจะเล่นลูกนี้จังหวะไหนนะครับซึ่งตัวนี้ล็อบโบก็ต้องไปแก้ไขอีกทีนึง ที่มั่นใจแล้วก็คือในแดนกลางถ้า ชู ถ้าจิจี้เวเนดุมจิโก้คันทาร่าและอีกหนึ่งคนคือเจมิเนอร์ตอนนี้น่าน่าจะได้ลงสามประสานแล้วแหละ ในนัดหน้านะครับคงไม่มีเปลี่ยนแปลงเพราะว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยต้องไปเล่นเซนเตอร์ สามคนนี้เนี่ย ถ้าลงเล่นพร้อมกันบ่อยๆเกมจะดีแล้วก็มีตัวสำรองอย่างเคอร์ติสโจนนะฮะเนี่ยลิเวอร์พูลผมมองแล้วอีกสองนัดน่าจะมีโอกาสเก็บหกแต้มได้เพราะสามประสานในแนวรุกเนี่ยทั้งโมซาร่า ทั้งโรเบโตฟิมิโนแล้วก็โมฮัมเหม็ดอ่าแล้ว ซาดิโอมาเน่เนี่ยกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีแล้วนะฮะโดยเฉพาะโรเบโตฟิมิโนเมื่อวาน วิ่งยังกะ เหมือนวิ่งถวายชีวิตอ่ะแต่ละคนของลิเวอร์พูลอ่ะเหมือนแบบมีชีวิตชีวา มีแบบ มุ ความเป็นเดอะคล็อปหรือว่าความเป็นนักสู้มันกลับมาแล้วนะฮะ ซึ่งต่อจากนี้ครับแฟนคลับหรือว่าแฟนบอลของลิเวอร์พูลเนี่ย สามารถที่จะ ลุ้นเชียร์ทีมตัวเองได้ อย่างมีความสุขนะครับผมคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าเกมต่อไปก็เยือนเวสต์แฮมแล้วก็ต่อด้วยเปิดบ้านเจอไบรตันเนี่ย โอกาสเก็บหกแต้มเต็มผมว่ามีเยอะนะฮะ แล้วก็ข่าวล่าสุดนะฮะนาบีเกต้ามิดฟิลด์ทีมชาติกินีครับ ก็ไม่สามารถลงเล่นมาตั้งแต่นัดที่เราชนะคริสตัลพาเลซมา เจ็ดศูนย์ นะฮะ โดยล่าสุดเนี่ยคล็อปก็ต้องการที่จะฟื้นฟูร่างกายของเกต้าก่อนเพื่อให้กลับมาสมบูรณ์เต็มที่ค่อยกลับคืนสู่สนามนะนี่คืออย่าอย่าอย่าเร่งรีบนะครับส่วนดิโก้โจต้าครับดิโก้โจต้าเนี่ยก็ บอกว่า จะกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ อืมหลังจากเจ็บไปสองเดือนตัวแอดมินเองก็มองว่า ต้นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเร็วเกินไป น่าจะราวๆกลางกุมภาพันธ์หรือว่าปลายนะครับก็ถ้ากลับมาได้เนี่ยรับรองว่าลิเวอร์พูลน่ากลัวขึ้นนะฮะ ส่วนโจโกเมสครับโจโกเมสเนี่ย ก็เจ็บไปตั้งแต่ช่วง ต้นฤดูกาลเช่นกันนะครับ อืมส่วนถ้าขณะนี้ครอปก็ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าโกเมสจะกลับมาลงช่วยทีมได้ ตอนไหน หรือว่าอาจจะไม่ทันฤดูกาลนี้เลยซึ่งก็เป็นเคสเดียวๆคล้ายๆกันกับวิจิลฟานไดนะฮะก็น่าจะจบฤดูกาลเลยแหละ อ่านี่ก็เป็นข่าวข่าวเกี่ยวกับทีมหงแดงลิเวอร์พูลในวันนี้ซึ่งตัวแอดมินเอง เป็นแฟนคลับหงแดงก็ขอเปิดหัวด้วยด้วยลิเวอร์พูลนะครับวันแรก ก็อินหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเหมือนเป็นการปลดล็อก <laughs> หลังจากเราไม่ชนะใครมาห้านัดแล้ว กลับมาชนะด้วยในฟอร์มที่ดีนะสวยหรูด้วย ไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็ชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง ต้องยอมว่าสเปอร์เนี่ยของโจเซ่มูรินโญ่เนี่ยวางแท็กติกเกมเนี่ยมาดีมากๆเลยถ้าต้นเกมซอนเฮมินไม่ล้ำหน้าและเป็นประตูลูกนั้นผมว่าลิเวอร์พูลยากนะไม่ชนะแน่นอน แต่โชคยังเข้าข้างลิเวอร์พูลก็คือกลับมาได้ประตูนำ ก่อนหมดครึ่งแรกหนึ่งนาทีในช่วงทดเจ็บนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลได้ความได้เปรียบแล้วก็มาได้ประตูที่สองในนาทีที่สี่สิบเจ็ด ก็ทำให้เกมง่ายขึ้นแต่ว่าก็ไม่ เพียงพล้ำนิดนึงนาทีที่สี่สิบเก้ามาโดนตีไข่แตก นั่นก็คือจุดเปลี่ยนว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์จะกลับมาได้ไหมแต่สุดท้ายประตูที่สามเกิดขึ้นนั่นคือประตูปลดล็อกประตูคลายความกดดันประตูที่นำไปสู่ชัยชนะของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงนะฮะ จบไปที่สามประตูต่อหนึ่งซึ่งก็ต้องยอมรับว่า วันนี้ลิเวอร์พูลเรากลับมาแล้วนะฮะกลับมาลุ้นแชมป์ได้เต็มตัว ส่วนมาดูของอาการบาดเจ็บ อีกสองกองหลังนะครับโจเอลมาติปนะฮะตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นก่อนว่าเจ้าตัวจะเจ็บมากน้อยขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็คือเจ็บที่เอ็นข้อเท้า ก็เจอเวสต์แฮมเนี่ยไม่น่าจะลงได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนฟาบินโญ่ฮะฟาบินโญ่ก็เจ็บไป ก่อนที่จะลงสนามเจอกับสเปอร์ด้วยซ้ำนะฮะ เจ็บที่กล้ามเนื้อเล็กน้อย แต่ตามข่าวนะครับตามข่าวแจ้งว่าเยคอป ยังไม่สามารถที่จะแจ้งได้ว่าเจ็บ มากน้อยขนาดไหนนะครับต้องรอเช็คอีกทีนึงซึ่งตัวแอดมินเองก็มองแล้วว่าคล็อปคงไม่ ไม่เลือกใช้คู่นี้ลงเล่นเร็วแน่นอนถึงจะหายเจ็บกลับมาเพราะว่ายังมีแนทฟิลิปที่เมื่อคืนโชว์ฟอร์มได้ดีก็จับคู่กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันไปเลยนะครับ <coughs> ส่วนข่าวคราวอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นวันแรกของการได้มาพูดคุยแล้วก็แนะนำตัวให้กับ พี่น้องนักฟุตบอลหรือว่าคนที่ชอบ เกี่ยวกับฟุตบอลได้รับรู้ว่าตัวแอดมินนี้คือใครและมาจากไหนนะครับต่อจากนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับติดตาม แล้วก็กด Subscribe กดแจ้งเตือนทุกอย่างให้กับช่องวิเคราะห์บอลวิเคราะห์เกมลูกหนัง by jackky นะฮะก็วันอาทิตย์นี้เราจะไปไลฟ์สดหรือว่าพรีวิวเกมที่ สตูดิโอของชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแล้วก็จะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการในการเปิดช่องครั้งแรกตรงนั้นนะครับยังไงก็ฝากแฟนคลับหรือว่าทุกท่านที่อยากที่ชอบการวิเคราะห์เจาะลึกเกมการแข่งขันของแต่ละทีมหรือว่าประเด็นสำคัญสำคัญในแต่ละแมตช์ ได้โปรดได้ให้ ความกรุณาติดตามผมในฐานะของคนที่อยาก นำเสนอผลงานเกี่ยวกับฟุตบอลให้ทุกท่านได้รู้กันนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองก็ ไม่มีอะไรมาอะไรก็จะขอล่ำลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปแรก อย่างเป็นทางการนะเดี๋ยวจะอัพลงใน YouTube ให้ทุกท่านได้ไปกดดูย้อนหลัง ก็ขอฝากผลงานแล้วก็ ฝาก ฟุตบอลไว้ในอ้อมกอดของแฟนคลับทุกท่านหวังว่าทุกท่านจะให้การตอบรับแอดมิน jackky ได้มาอยู่ในวงการฟุตบอล ที่ท่านชอบที่ท่านรักอีกทีหนึ่ง ยังไงวันนี้แอดมิน jackky ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวข่าวเรื่องไหนบ้างเดี๋ยวจะนำเสนอให้ดูผ่านทาง YouTube นะครับ ส่วนวันนี้ขอลำลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ